ตอนนี้ก็ถึงไอคอนสยามเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาด้วยรถไฟฟ้าสายสีทอง โอเคเดี๋ยว เอากล้องไปเปลี่ยนแบตก่อน จะได้ถ่ายต่อได้ ตามจริงก็อยากได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า 14 Pro Max เรายังใช้ได้ดี ดีมากด้วยยังใช้ได้ดีอยู่ เดี๋ยวเจอกันที่ Apple Store ครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Apple Store นะครับ สาขาไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะมาก ๆ เลยก็เดี๋ยวจะได้จับเครื่องตอนไหนก็ ไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับก็มารับเครื่อง นะครับ หลายๆคนก็อาจจะมาแค่สัมผัสเครื่องแบบกบนะครับ ครับ แล้วตอนนี้กบก็อยู่กับ iPhone 16 สีใหม่นะครับ ก็คือนี่เลย สี Ultramarine หรือว่าสีน้ำเงิน จะเรียกว่าน้ำเงินหรือฟ้าดี มันสวยมากนะ นี่ครับตัวใหม่ มีแค่เฉพาะในรุ่นของ 16 แล้วก็ 16 plus เท่านั้นนะครับ 16 Pro กับ Pro Max ไม่มีเนาะ นะจ๊ะ สีใหม่นะครับ สี Ultramarine นี่ปุ่ม Camera Control เจ๋งมาก นี่ครับ มันสวยมากนะครับ และนี่ก็สีเขียวครับเพื่อนๆ นี่นะครับ กล้องที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่กล้อง จัดการแนววางกล้องใหม่นะครับ แล้วก็ นอกจากปุ่ม Action แล้วนี่ครับ ปุ่มที่ หลายๆคนว้าวกัน Camera Control นะครับ นี่สำหรับ iPhone 16 ทุกรุ่นนะครับ ทั้งซีรีส์เลยเดี๋ยวกบจะลอง กดดูนะครับ กดหนึ่งครั้งก็จะเข้าที่กล้องนะครับ นี่ เฮ้ยซูมใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยเจ๋ง ถ้ากดถ่ายก็ กดถ่ายได้เลย ตอนนี้ผมก็ลองเปิด voice over นะครับ ผู้ช่วยสำหรับ
เพลงกระเป๋าสตางค์สำรวจค้นหาค้นหาหน้าที่1จาก 3หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะ 2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
คนพิการทางสายตาของเรา แล้วกดจะลอง เปิดกล้อง ผ่านปุ่ม ใหม่ล่าสุดคือ Camera Control กดดูสิ
กล้องถ่ายภาพ ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อสั่งทำงาน
มันต้องไปตั้งค่า
สามารถปรับได้
มันต้องแตะเพราะกบมือหนึ่งถือ
โหมดกล้อง วิดีโอ
<laughs> มือหนึ่งถือมือถือ มือหนึ่งถือกล้อง ดีนะเก็บไม้เท้าแล้วอ่ะ โอ้ แต่กล้องก็โอเคนะ นี่ครับ ถือว่าปีนี้นะครับ Apple ได้ใส่ เรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ หลาย ๆ อย่างมาใน iPhone รุ่นธรรมดา แล้ว และราคาก็ถูกลงกว่าปีที่แล้ว ถ้าเทียบกับ iPhone 15 ปีที่แล้วนะครับiPhone 15 เมื่อปีที่แล้วนี่ นะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เราเจอสีที่ เราต้องการแล้ว แต่เราไม่ได้ซื้อนะ เราไม่ได้ซื้อ นี่คือสีชมพู ชมพูปีนี้สวยมาก ชมพูปีนี้สวยจริงๆ นี่ครับ สวยมาก ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ อาจจะต่างเรื่องสี เรื่องนั่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับDynamic Island ก็ มาทุกรุ่น นะครับ มาตั้งแต่ปีแล้วแล้วเนาะ นี่ครับ กด Action Control แล้วก็เข้ากล้องได้เลยนะครับ โอ้ นี่มือถือหรือกล้องดิจิตอลกันแน่ครับเพื่อนๆ สีชมพูสวย สวยมาก นี่สีอะไร นี่ก็สีชมพูนะครับ เป็นรุ่น plus รุ่น plus สวยครับ สีชมพูสวยครับ ยอมรับว่า ครับผม แล้วตอนนี้กบก็อยู่กับ iPhone 16 Pro Max สีใหม่นะครับ ก็คือ ไทเทเนียมทะเลทรายนะครับ นี่ดูสีของเขาซะก่อน นะครับ 16 Pro Max นะครับนี่ขอบต่างๆ มันก็คือสีทอง มันออกสีทะเลทรายนะตามที่เขา ได้ ตั้งชื่อมันเอาไว้นะครับPro Max นะครับ นี่3กล้องนะครับ3กล้องเหมือนเดิมแต่ก็อัปเกรดประสิทธิภาพของกล้องอะไรก็ว่ากันไป นะครับ แล้วก็สิ่งที่ ต่างแน่นอนคือเรื่องของหน้าจอนะครับ ความบางของขอบหน้าจอเนี่ย บางมาก มาในขนาด 6.9 นะครับ 6.9 นิ้วนะครับในขนาดหน้าจอ คือตัวเครื่องเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกับ 15 นะครับ มีแต่ก็ขึ้นมาหน่อยนึง แต่ว่า ขนาดหน้าจอเนี่ยที่มันบางลงไปเนี่ยไอ้ขอบจอเนี่ย มันจะ บางลงนะครับมันเลยทำให้เครื่องดูใหญ่ขึ้นหน้าจอดูเต็มตามากขึ้น กับสีใหม่นะครับ ไทเทเนียมทะเลทรายนะครับนี่ สำหรับผมว่าสวยนะ สวยสวยอยู่สวยแต่ว่าสำหรับ ผมชอบตัวธรรมดามากกว่านะครับในส่วนของสี ให้ดูไปแล้วเนาะก็คือ Ultramarine กับ ชมพูนะครับในรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus นะครับปีนี้ รุ่นธรรมดากับรุ่น Plus เนี่ยผมว่าว้าวนะครับก็ แหม สอยสักเครื่องดีไหมแต่ตอนนี้ณเวลานี้นะครับวันที่20 กันยานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Apple Store ไอคอนสยามตอนนี้ 16 เครื่องที่ศูนย์ไม่มีแล้วนะจ๊ะ 16 นะครับ แต่ ใน Apple Store ออนไลน์เนี่ยไม่แน่ใจนะครับก็ บรรยากาศ ก็ เป็นตามที่เห็นเลยนะครับก็สำหรับการที่ได้มาดูวันวางขายวันแรกนะครับก็บรรยากาศก็เห็นกันแล้วเนาะว่า iPhone 16 ปีนี้ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบรุ่นไหนกันก็เม้นได้นะครับชอบสีชอบอะไรเงี้ยก็เม้นได้เป็นปีแรกที่ได้มาถ่ายที่ Apple Store สาขาใหญ่สาขาแรกก็คือที่ไอคอนสยามนะครับความรู้สึกแรกที่ได้จับสวยครับ <laughs> บอกได้คำเดียวโดยเฉพาะ iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus สีใหม่ที่เป็น Ultramarine แล้วก็ สีชมพูนะครับ Ultramarine ก็คือสีน้ำเงินนะครับสวยอ่ะมันสวยมากแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายอย่างก็เจ้า 14 Pro Max ของผมมันยังใช้ได้ทำงานได้ดีนะครับก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบ เปลี่ยน อะไรขนาดนั้นก็อยากให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอาแล้วกันเนาะในเรื่องของ budget ต่างๆ งบประมาณความนู่นนี่นั่นคุ้มค่าก็ไปชั่งน้ำหนักดูนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกปีนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ถามว่าอยากได้ไหม มันอยากได้อยู่แล้วนะครับ ทุกปีก็จะมีจุดเด่นนู่นนี่นั่น แต่ปีนี้มันว้าวกว่า ปีก่อนๆนะครับ อยากได้อะ <laughs> อยากได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ที่จะต้องนั่งเปลี่ยนมือถือทุกปี แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แล้วแต่ความสะดวกความสบายใจ ถ้าซื้อแล้ว เราไม่ได้เดือดร้อนหรือว่ามันสมควรที่จะต้องเปลี่ยนจริง ๆ แล้ว ก็แล้วแต่ ความ สะดวกความสบายใจของเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบสีไหน ใครชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไรใน iPhone 16 Series ในปีนี้ก็ เม้นต์กันได้นะครับ ในช่องไทยแท้ Records กับคลิปเจ้าชายกบไปเรื่อย พามา vlog ตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่ไปทำงาน เดี๋ยวเราอาจจะตัดแยกคลิปกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะไปตัดนะจ๊ะสำหรับช่วงที่มาดูวันวางขายวันแรกของ iPhone 16 Series นะครับ วันนี้กบก็คงต้องขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน vlog ต่อไป เราจะไปดูผลิตภัณฑ์อะไร เราจะไปดูทำคอนเทนต์อะไรก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งที่มีสาระและไม่มีสาระนะครับ กับช่องไทยแท้ Records แล้วก็ช่วงเจ้าชายกบพาไปเรื่อย เดี๋ยวคราวหน้าจะไปทำอะไรไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย